สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาผัดปูนะคะ มาดูวิธีการผัดกันเลยค่ะ ปูนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เอา3 ช้อนโต๊ะพอนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันรำข้าวมาผัดนะคะ3 ช้อนโต๊ะค่ะ ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหรี่ไฟสักนิดนึงค่ะ สักครึ่งเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมสีสะเกตนะคะ10 กลีบค่ะ กระเด็นค่ะ ต้องลุกแล้วค่ะ <laughs> ต้องลุกแล้วค่ะ มันกระเด็น นะคะ เมื่อกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปูค่ะ แนะนำปูนิดนะคะ วันนี้ปูมาจากสมุทรปราการค่ะนะคะ ปูสดใหม่ค่ะ อร่อยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เร่งไฟนิดก็ได้นะคะ ปูสดใหม่ค่ะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ วัสดุที่มาทำนะคะ จะต้องสดใหม่ค่ะ ให้ปูเนื้อแข็งสักนิดนะคะ อร่อยค่ะวันนี้ เดี๋ยวอร่อยด้วยกันนะคะ <laughs> ปูสดค่ะ เป็นปูม้านะคะ แล้วก็จะราดน้ำปรุงรสค่ะ ปรุงรสลงไปค่ะ เป็นเขาเรียกว่า เราจะผัดแห้งๆนะคะ เดี๋ยวพรมน้ำสักนิดก็ได้ค่ะ <coughs> เค็มๆค่ะ เอาน้ำสัก2 ช้อนนะคะ พรมน้ำลงไปนิดนึง เดี๋ยวน้ำปูก็จะออกมาค่ะ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปค่ะ ต้องมีน้ำแจะๆผัดปูนี่ต้องมีน้ำแจะๆนิดนึงนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ <laughs> กินด้วยกันนะคะ หอมหรือยังคะ หอมค่ะ ปูที่สดใหม่นี่ค่ะ เนื้อนะ เวลาผัดออกมานะจะสวยมากนะคะ แล้วก็ จะแน่นๆค่ะ วันนี้แน่นทุกตัวเลยค่ะ แล้วมีไข่ด้วยนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ปูสุก เยอะๆนิดนะคะ ขณะที่รอปูสุกนี้นะคะ เร่งไฟได้นะคะนิดนึง นะคะ <laughs> อร่อยนะคะ วันนี้เราเสิร์ฟใส่จานนะคะ ขณะที่รอปูสุกนะคะ เราก็จะแนะนำ ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมบ้านเราปลูกเองนะคะ ต้นหอมก็จะสดใหม่นะคะเพิ่งเด็ดจากต้นมาเมื่อสักครู่เองค่ะ นะคะปลูกเองนะคะ ผักที่ปลูกง่ายๆนะคะเราก็ปลูกเองได้ค่ะนะคะ อร่อยค่ะสดใหม่นะคะ วันนี้สดใหม่ทั้งกระทะเลยนะคะ <laughs> กินด้วยกันนะคะหอมดีค่ะผัดแล้วกินนะคะ ผัดแล้วกินค่ะ กินพอดีค่ะไม่ได้กินเลยค่ะนะคะ กินพอดี นะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะแต่ท่านต้องเลือกปูที่มันสดๆนะคะ ปูสมุทรปราการเนี่ยเขาจะขึ้นจากน้ำใหม่ๆค่ะวันนี้แม่ค้าบอกว่ามาตี 4ค่ะ ปูขึ้นตี 4ค่ะนะคะ จากทะเลนะคะทะเลสมุทรปราการค่ะเอาละค่ะปูก็เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวค่ะให้เขาสุกอีกสักนิดนะคะเอาสุกๆหน่อย น้ำชักจะแห้งถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำอีกนิดนึงปูจะได้สุกเร็วๆ นะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวโชว์ปูนิดนึงนี้ค่ะเห็นไหมคะ เอาช้อนมาหน่อยเอาช้อนมาหน่อย ช้อนมาหน่อยช้อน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  นี่ค่ะ แม่โชว์ปูก่อน วันนี้ปู4 ตัวนะคะเนี่ย ค่ะ โชว์ปู โชว์ปูล้วนๆเลยค่ะ4 ตัวค่ะให้เขาสุกๆนิดนะคะจะได้อร่อยอร่อย หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยค่ะ <laughs> หอมนะคะ อาหารปูที่สดๆเนี่ยค่ะเนี่ยเริ่มสุกแล้วค่ะปูที่สดๆนี้นะคะคุณผู้ชม เวลาผัดแล้วมันจะหอมมากนะคะกลิ่นปูเนี่ยค่ะจะออกมานะคะจะหอมมาก ไฟแรงเล่นไฟนิดนะคะ เพื่อให้ปูสุกเร็วค่ะ เอาละค่ะปูเริ่มสุกแล้วนะคะตอนนี้ก็สุกแล้วก็คือดูเนื้อปูอะค่ะว่าแข็งก็โอเคนะคะเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ หมดเลยค่ะวันนี้ต้นหอม5 ต้นค่ะ นะคะ5 ต้นต้นใหญ่ๆนะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะกินต้นหอมเยอะๆค่ะดีค่ะ กินผักสดนะคะ คลุกเคล้าค่ะให้ผักน่วมนะคะ นี่ค่ะ ให้ผักน่วม ก็จะโอเคอยู่ เห็นไหมสวยงามค่ะ สวยงามมากผักลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะบ้านเราสูตรบ้านเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ผัดกับต้นหอมค่ะดับไฟนะคะ ดับไฟนะคะดูค่ะ เห็นไหมคะ ปู สด ปูที่สดสดเวลาผัดออกมาแล้วดูหางค่ะ ดูหาง วิธีการดูนะคะ ว่าปูจะสดหรือไม่ คือหางจะเป็นสีชมพูค่ะนะคะ เอาผักมาดูหน่อย เอาผักมาดูหน่อย ไหม ดูผักก่อนนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> โชว์ค่ะ ผัดปูนะคะ กับต้นหอมค่ะ อร่อยนะคะ ไปกินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมไลค์แชร์ให้เรานะคะ